งานยังไม่มีครับ วันนี้ขุด สระหลังบ้านตัวเองครับ <laughs> เอาไว้กินปลาครับนี่สระน้อยๆ10 กว่าเมตรครับ ให้จานแหลงมาทำการ ขุดซะหน่อย วอร์มเครื่องครับ พอได้เวลาว่างก็ ชวนเพื่อนมากินหน่อยเลี้ยงไว้สักหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้ผมจะถมไม่หมดเลย หลังจากขุดสระครับ จอดรถจอดอะไรอยู่ข้างหลัง อันนี้พื้นที่มันติดบ้านพอดีนะครับ การวอร์มเครื่องกัน สระนี้เป็นสระแต่งนะครับ <laughs> สระแต่งครับ นี่เบี้ยวๆหน่อยเพราะว่า เขตหลักแดนนะครับมันไปทางนี้นะครับผมก็เลยเอาตาม นี่แหละ ตามเขตเลย ไปยังไงก็ไม่รู้ สวยไม่สวยไม่รู้ ดินไม่ได้เอาไปไหนครับถ้าขุดแล้วถ้าเราจะใช้ประโยชน์ก็ มันหมดประโยชน์ในการเป็นสระแล้วแล้วก็ ทำการถมเนาะเท่านั้นนะครับดินมันมีอยู่ ไม่เป็นไรนะครับ ขุดได้ก็ถมได้ครับรถตัวเองมีอยู่ <laughs> เป็นว่าขุดสระทำไมเอ้าขุดเฉยๆนี่แหละขุดเลี้ยงปลานะครับ ขุดเลี้ยงปลาไว้กินนะครับ แต่ถ้าเผื่อใช้ประโยชน์ล่ะไปพื้นที่ตรงนี้เอาหินมาสต็อกก็ได้อยู่ ถ้าใช้ประโยชน์ก็ถมแบบ ถ้ามันพื้นที่ไม่พอก็ถม ดินตัวเองก็เอาขึ้นไว้ตรงนี้แหละไม่ได้เอาไปไหนครับ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ <laughs> จันแหลงจันแหลง ไปขับรถเกียร์นานมาขับแมคโครเป็นไงนี่ หลังจากขับรถเกียร์แล้วก็รถเกียร์พังไปทั้งคันเลย <laughs> กำลังซ่อมครับ ก็น่าจะวันสองวันน่าจะรู้เรื่องครับ วันสองวันน่าจะรู้เรื่อง ว่าทำการ ประกอบรถเกียร์ต่อ สระน้ำบ้านๆครับ อันนี้มันเป็นเขตเขานะ แล้วทีนี้น้ำมันไหลลงมานะครับ น้ำมันไหลลงมาเสามันก็ล้มหมดเลย เสามันล้มลงมา เนาะโยนกลับขึ้นไปฝั่งโน้น ธรรมดาแล้วมันมีลวดหนามลวดหนามมันหายไปไหนหมดไม่รู้ เขาฝังไว้โอ้ถี่มาก <laughs> เสาครับ ต้องระมัดระวังหน่อยเดี๋ยวมันพังของเขา เอามันล้มลงมาครับ เวลาน้ำไหลมันก็ไหลลงมาฝั่งนี้ ไอเราก็ต้องจำเป็นต้อง ทำคันกั้นน้ำไว้ เอาใครว่างก็ถ้ามีปลาแล้วนะครับ ถ้ามีปลาแล้วก็ค่อยมา แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวครับ แวะมากินปลาตรงนี้ จะได้ไม่ต้องซื้อ เอาปลามาปล่อยซะหน่อย เริ่มลงมือครับโอ้ ไม่ต้องกลัวจมแบบนี้ หินก้อนใหญ่เลย เป็นแผ่นครับ อันนี้ไม่ใช่ลูกรัง อันนี้เป็นหินก้อน โอ้ แถวนี้ก็มีหินอยู่ ขุดไว้เวลาปล่อยปลาครับ เดี๋ยวก็จะเอาน้ำลงแล้วก็ปล่อยปลา เผื่อมันโต จะได้จับทำอาหารหน่อย ความสุขอีกแบบนึงครับ ในการได้เลี้ยงปลาได้ปลูกผัก ชีวิตมัน บางทีเจอแต่งานแต่งานแล้วก็เหนื่อยๆครับ พอมันเหนื่อยปุ๊บเนี่ยมาอยู่กับสวนมาอยู่กับบ่อปลาเนี่ยโอ้ผมว่ามันมีความสุขดีเว้ยหรือว่าอายุมันเริ่มเยอะขึ้นหรือยังไงก็ไม่รู้ เราไปอยู่ไปเจอแต่ เรื่องเก่าๆเดิมๆซ้ำๆซากๆบางทีก็เหนื่อยครับ เหนื่อยใจ ก็มาอยู่บ้านแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงไก่ ก็ปลูกผักรดน้ำต้นไม้โอ้มันรู้สึกว่ามันมีความสุขยังไงไม่รู้ หรือว่าอายุเยอะเริ่มเยอะมันก็เริ่มเป็นแหละหรือยังไงไม่รู้ <laughs> อ้าวนี่แหละคือความสุขอีกอย่างหนึ่งครับขุดสระหลังบ้านตัวเองนี่แหละ แล้วก็จะปล่อยน้ำลงแล้วก็หาปลามาเลี้ยงพอได้ให้อาหารมัน ว่ากันไปครับ มีงานครับช่วงนี้มีงานมีการก็เรียกใช้หน่อยนะครับเกี่ยวข้าวเสร็จ รถเกี่ยวก็เรียบร้อยแล้วแหละจอดไปแล้วล้างอะไรไม่มีงานทำแล้ว เพราะว่า รถเกี่ยวมันจบที่ ล้อนำมันแตกแล้วก็ สปอกเก็ตหมดก็เลยขี้เกียจทำแล้วก็ทำแล้วก็ปีหน้าก็ว่ากันใหม่เลย ก็ไม่ได้ลงให้ดูนะครับ ก็กดสระไปก่อน เอารอดูตอนเสร็จครับมันจะสวยหรือเปล่า จะสวยไหมเดี๋ยวขุดลึกสัก3 เมตรไว้ให้น้ำมันอยู่ เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ